สวัสดีครับยายไหมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยายไหม
สวัสดีค่ะ
เห็นยายไหมนี่ต้องมีเรื่องราวเป็นแรงบันดาลใจนะ
ใช
เกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์นะ
่ ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวขอพี่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ได้ให้คิว
ผมลงพื้นที่ไปฮะท่านผู้ชมฮะเป็นงานมอบรางวัลก็ลักษณะคล้ายกับยายไหม
<laughs> อา อืม
ที่เบรกที่แล้วเราได้ดูกันนะฮะแต่ว่างานที่ผมไปเนี่ยเป็นงานของผู้หญิงโดยเฉพาะเลย
ค่ะ อืม
Good Woman of the Year 2022 คือคณะกรรมการเนี่ยเขาจะคัดเลือกผู้หญิงนะฮะเป็นสุดยอดผู้หญิงเก่งแห่งปีสุดยอดผู้หญิงตัวอย่างแห่งปีคือเก่งกับตัวอย่างเนี่ยมันจริงๆใกล้เคียงกันนะ
อืม
ค่ะ
บางคนเก่ง เก่งมากเลยบางคนเป็นตัวอย่างนะฮะเป็นตัวอย่างในแง่ของความเป็นแม่ที่ดี เป็นภรรยาที่ดี
อืม อืม
มีโอกาสได้คุยกับหลายท่านนะฮะโอ้โหผมยกนิ้วให้ยอมใจจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ในความเป็นแม่ในความเป็นผู้หญิงเก่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับทุกท่านเก็บภาพแล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้ได้ดูกันเชิญครับ เป้อยู่กับคุณโทนะฮะเป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของผลิตภัณฑ์โบต้าพีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ รางวัลวันนี้ได้รับรางวัลอะไรนะฮะ
รางวัลสุดยอดผู้หญิงตัวอย่างแห่งปีค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะได้รับรางวัลนี้
ตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจค่ะ ที่วันนี้เราในฐานะตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์โบต้าพีนะคะ เราก็มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลระดับประเทศเลย เมื่อ2ปีที่แล้วยังรับราชการเป็นทหารอยู่เลยนะคะ <laughs> เป็นทหารหญิงค่ะค่ะ
อ๋อเป็นทหารมาก่อน แล้วไงต่อฮะ
ก็อยากจะมีรายได้เพิ่มค่ะ อีกหนึ่งช่องทาง แล้วก็ตอนนั้นเป็นคุณแม่หลังคลอดค่ะ เลยทานผลิตภัณฑ์โบต้าพีเป็นอาหารเสริม จนรูปร่างสัดส่วนสวยขึ้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์โบต้าพีค่ะ
โบต้าพีนี่จุดเด่นข้อดีนี่ยังไงบ้างฮะ
เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ ที่ช่วยทำให้สดชื่น กระปรี้กระเปร่าค่ะ มีแรงเป็นโปรตีนค่ะ โปรตีนธัญพืชนะคะ สกัดในรูปแบบแคปซูลค่ะ คือทำให้รูปร่างเนี่ยสัดส่วนกระชับขึ้น เพราะว่าเราได้โปรตีนเข้าไปนะคะ เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ พรีเซนเตอร์เป็นน้องนายณภัทรนะคะ
แล้วเป้าหมายในอนาคตเหรอฮะเกี่ยวกับธุรกิจโบต้าพีนะฮะ
เป้าหมายต่อไปคืออยากจะผลักดันให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ตอนนี้ที่เดินตามเข้ามาค่ะ มองพี่ไว้อะค่ะเป็นแบบอย่างนะคะพี่เป็นผู้หญิงหนึ่งคนที่อายุ 40 วันนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าโชคชะตา แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการกำหนดชีวิตตัวเองค่ะทุกคนทำธุรกิจนะคะ ก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าด้วยความที่เรามุ่งมั่นตั้งใจค่ะ แล้วก็จัดแบ่งเวลาเป็นอย่างดี จนวันนี้ก็สามารถออกมาทำธุรกิจเป็นคนจับเงินหลักล้านได้
ครับยินดีด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีกับทุกท่านด้วยนะฮะแหมได้ฟังแล้วแหมแต่ละท่านนี่เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ